โอ้ตอนนี้เราอยู่สูงมากเลยชั้น 78 อันนี้อยู่ชั้น 78 นะ นี่ดู แม่น้ำ โอ้ดูสิ ตรงนู้นเราถ่ายให้ดูฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักมากอะตรงนั้นอะดูสิ นั่นฝนนะไม่ใช่หมอกอะไรนะฝนนะ
นี่มาถ่ายนี่ดิตรงนี้เขาบอก314 เมตรจากพื้น
โอ้314 เมตรนะเนี่ยตรงเนี้ย
พี่หันหน้ามาถ่ายรูป
300อุ้ยเสียว
ยืนตรงนี้ดิ
อุ้ยเสียวเสียวเสียว
ใช่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เมื่อกี้ถ่ายรูปนะ เสียวมากเลยอะ เนี่ย เมื่อกี้เราไปเดินที่พื้นตรงนู้นมานะที่มันเป็นกระจกอะ เขาห้ามเอากล้องลงไปอะ แล้วเขาก็จะมีที่นั่ง
โทษนะคะอันนี้พอดีฟ้ามันเริ่มแรงแล้วนะคะ ลงข้างล่างก่อนนะคะ ไปรอ74เดี๋ยวเราเปิดให้ใหม่นะคะ
ฟ้าเริ่มแรงละ ครับ พนักงานบอกว่าฟ้าเริ่มแรงแล้วเราต้อง ลงไปก่อน
นู่นถ่ายดูฝนดิว่าฝนมาแล้ว
ดูดิฝนมาเยอะเลยอ่ะดูดิเห็นปะ จบคลิปก่อนนะ
อุ้ยพิมพ์
โอ้ยลมแรงมากโอ้ย
อุ้ยพิมพ์
โอ้ยจบคลิปก่อน